นะครับ ก่อนหน้านี้ สักครู่นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ดร.ณัฐวัฒน์นะครับ ขึ้น บนเวทีอีกครั้งครับ ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญ ดร.อรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวนนะครับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบขึ้นรับของที่ระลึกครับ เสียงปรบมือครับ ครับท่านต่อไปนะครับ คุณตติยะมีเมฆสกุลนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเลนโซ Aerospace จำกัดครับ ขอเสียงปรบมือครับ ท่านต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเจษฎากิ่งแก้วนะครับ Business Development Director บริษัท Senior Aerospace Thailand จำกัดครับ และอีกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิรินันท์กุลชาติ รองผอ.บพค.ครับผม ผมรบกวนวิทยากรทุกท่านอีกครั้งได้ไหมครับ ที่จะถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีอีกครั้งครับ ขอเรียนเชิญครับ และโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญดร.สุวิทย์วิบูลย์เศรษฐ์นะครับ ที่จะร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติให้กับพวกเราในวันนี้ด้วยครับผม ขอบพระคุณทุกท่านมากครับผม ลำดับต่อไปผมขออนุญาต ดร.สุวิทย์นะครับที่จะ ยังคงอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมขอถือโอกาสเนี่ยนะครับพูดสักสองสามคำนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการ ให้กำลังใจแก่ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์ณัฐวัฒน์แล้วก็ อาจารย์สิรินันท์นะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่สนับสนุนโครงการนี้นะครับ เมื่อโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ท่านวิทยากรพูดแล้วว่า ตอนนี้มีแก็ปนะครับ อนาคตประเทศไทยขึ้นอยู่กับพวกท่านนะครับ ไม่อยู่กับผม พวกผมอีกไม่กี่ปีก็หายจากโลกนี้ไปแล้ว ประเทศไทยอยู่ในมือของท่านทั้งหลาย ที่เป็นคนหนุ่มคนสาว ที่จะต้องนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งก้าวหน้า ให้คนไทยอยู่ดีกินดีครับ ผมจะเรียนให้ทราบว่าวันนี้เนี่ยผมประทับใจมากที่วิทยากรเนี่ย ท่านเป็น role model ที่ดีจริงๆครับ ท่านได้ให้คำแนะนำ จากประสบการณ์ของท่าน หลายเรื่องด้วยกันเนี่ยเช่นต้องมีความมุ่งมั่นนะต้องมีความตั้งใจดี และทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่อินเดียนะครับ ท่านรู้จักบริษัททำเหล็กกล้าตาต้าใช่ไหมตอนหลังก็มีรถยนต์ตาต้าใช่ไหมครับ คนที่ทำคนแรกเนี่ย สมัยเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ย อังกฤษยังปกครองอินเดียอยู่ เขาก็ขอไปที่อังกฤษขอร้องให้บริษัทอังกฤษบอกช่วยกรุณามาสร้างโรงงานผลิตเหล็กกล้าในอินเดีย แล้วคนอังกฤษบอกว่าอินเดียเนี่ยพวกท่านเนี่ยโง่ ถ้าพวกเธอเนี่ยทำเหล็กกล้าได้เนี่ยฉันอังกฤษฉันจะกินเหล็กกล้าอันนั้นแหละ พูดอย่างนี้เลยนะครับ ดูถูกขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ท่านผู้บริหารก็เลยไม่เอาอังกฤษแล้วก็เลยนั่งเรือจากอินเดียนี่นะครับ ไปขึ้นที่โยโกฮาม่าแล้วจากนั้นต่อไปที่ซานฟรานซิสโกไปที่อเมริกาไปที่ชิคาโก ขอให้อเมริกาเนี่ยมาสร้างโรงงานเหล็กกล้าในอินเดีย ปรากฏว่าได้ประสบความสำเร็จ นี่คือต้นเหตุนะครับ หมายความว่า ใครดูถูกเราอย่าไปสนใจเราต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ ถ้ามีความมุ่งมั่นเนี่ยสร้างความสำเร็จขึ้นมาได้ และนอกจากที่สร้างโรงงานเหล็กกล้าแล้วเนี่ย คนคนนี้เนี่ยยังสร้างวิทยาลัยที่อินเดียทางด้านเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงแล้วก็เก่งมากคือ Indian Institute of Technology ขึ้นมานะครับ ที่มุมไบที่มอมเบย์ จนกระทั่งเนี่ยเก่งมากนะครับ อันนี้นะเรื่องความตั้งใจ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือที่อินเดียก็คือประธานาธิบดี อดีตนะครับ ดร.กาลัมเนี่ย ท่านเกิดในเกาะราเมสวรัม เมืองราเมสวรัมเป็นเมืองเล็กอยู่ทางใต้อินเดีย ทุกวันเนี่ยเห็นนกบินที่ชายหาด ท่านก็อยากจะบินนะครับ อยากจะบินเป็นเหมือนนก ปรากฏท่านก็เรียนจบ MIT อินเดียนะ Madras Institute of Technology ทางด้าน Aerospace นี่แหละ ปรากฏว่าอยากจะเป็นนักบินก็เลยอยากเป็นนักบินกองทัพอากาศ ไปสอบที่ เมืองเดราดูนซึ่งเป็นฐานทัพอังกฤษอากาศของอินเดียนะครับ ท่านสอบข้อเขียนผ่านไปแล้วเขาไปสัมภาษณ์ ท่านบอกโอ้ยถามง่ายเหลือเกิน ท่านตอบได้หมดละ ท่านก็มั่นใจท่านจะได้ปรากฏว่าท่านได้ที่ 12 ครับ เขาเอา 11 คน ตรงนั้นท่านก็ไม่ได้ พอไม่ได้เพราะท่านก็ลงมา ท่านเป็นคนอิสลามด้วยนะครับ ท่านเป็นอิสลาม แต่ว่าท่านก็มาที่เมืองฤาษีเกต ซึ่งเป็นต้นน้ำแม่น้ำคงคา ก็ไปพบฤาษี ชื่อสวามีนันทะ ก็กราบท่านสวามี สวามีบอกว่า เธอมีปัญหาอะไร บอกหลวงพ่อ ผมอยากจะเป็นนักบินแล้วผมไม่ได้เป็นนักบินแล้วผมจะทำยังไงดี หลวงพ่อบอกว่า อนาคตของเธอเนี่ย โชคชะตากำหนดไว้แล้ว ไม่ต้องไปสนใจ เธอทำให้ดีที่สุด ในที่สุดในคนนี้ได้กลายเป็นอะไรไหมบิดาแห่งจรวดครับ เป็นคนส่งจรวดอันแรกขึ้นไปสู่อวกาศ เขาเรียกบิดาแห่งจรวด บิดาแห่ง จรวดนำวิถี แล้วต่อมาก็เป็นประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ ในนี้อาจจะมีคนหนึ่งเป็นนายกต่อไปก็ได้นะในนี้นะ หรือเป็น ผู้ก่อตั้งบริษัทแบบตาต้าในอินเดีย ขอให้ท่านมีความตั้งใจนะ ผมเองนะ ยกตัวอย่าง ผมเองก็เกิดในครอบครัวธรรมดา แต่ผมโชคดีที่เรียนเทพศิรินทร์นะครับ เรียนฟรีสมัยก่อนปีหนึ่งเสีย 60 บาทนั่นเองนะครับ เป็นค่าบำรุงห้องสมุด ค่าบำรุงกีฬา และค่าบำรุง พยาบาล ไม่ต้องเสียค่าเราเรียนนะครับ ก็เรียนมาเรื่อยนะ ก็ได้ทุนนะ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ผมรับทุนหมด แต่ว่าผมเนี่ยมีความตั้งใจว่าเราจะต้องทำอะไรให้สำเร็จ อย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าอย่าเอาไปไกลๆก่อน ผมตั้งใจว่าตอนที่ผมไปฝึกงานที่ NEC หลังจากจบปริญญาตรีนะครับ ที่ญี่ปุ่น อยากจะเป็นแค่หัวหน้าโรงงานฉันก็พอใจแล้วครับ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ แต่เมื่อทำงานไปก็เราก็ประสบความสำเร็จเป็นหัวหน้ากอง เอ๊ะทำได้นี่นะ อย่างที่ท่านว่านะ ในสุด เอ๊ะเป็นรองอธิบดีก็เป็นได้นะ เอ๊ะเป็นอธิบดีก็เป็นได้ครับ และในที่สุดก็ได้มีโอกาสมาทำ GISTDA ครับ รัฐมนตรีสั่งให้ผมเป็นประธานในการจัดตั้ง GISTDA ขึ้นมา แล้วผมก็จัดตั้งสำเร็จนะครับ แต่ไม่ใช่ง่ายนะครับ ผ่านอุปสรรคเยอะแยะ โอกาสหน้าจะค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะ แล้วเมื่อเป็น ตั้งสำเร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีใครอยากมาเป็นผู้อำนวยการครับ เพราะเงินเดือนเนี่ยสมัยโน้นเนี่ยผู้อำนวยการองค์การมหาชนเนี่ยแค่เดือนละ 70,000 เท่านั้นเองนะครับ ผมเป็นรองปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับจะได้ 50,000 อยู่แล้วแล้วยังมีเงินประจำตำแหน่งอีก แล้วก็ยังมีไปประชุมที่นู่นที่นี่นะเดือนนึงก็ใกล้เคียงกับ 7-8 หมื่นก็ไม่มีใครอยากมาครับ คนระดับผมนะ ผมเลยต้องยอมที่ลาออกจากราชการก่อนเกษียณครับ เลยไม่ได้สายสะพายสายสุดท้ายครับ ได้แค่3เส้นนะเส้นที่4ไม่ได้ เพราะว่าไม่ครบ5ปี แต่ก็ยินดีมาเป็นผู้อำนวยการ GISTDA เพราะว่าจะต้องทำ GISTDA ให้สำเร็จ เพราะมีหลายคนสบประมาทเหมือนกันบอก GISTDA ตั้งมา2ปีมันก็เจ๊ง มีคนสบประมาทอย่างกันเหมือนกันนะครับ ผมบอกไม่ได้ต้องตั้งให้สำเร็จ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนเซ็นสัญญาสร้างทีออส1ใน ทีออสดวงแรกเนี่ยผมเป็นคนเซ็นสัญญา 6,000 ล้านนะครับ ภายใน4ปีเนี่ยที่ผมเป็นผู้อำนวยการเนี่ยผมเป็นแค่1วาระแล้วก็มาเป็นบอร์ดนะครับ แค่3ปีกว่าผมก็สามารถเซ็นสัญญาทีออส1ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะครับ ถ้าเรามีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นทำสำเร็จหมดทุกอย่างนะครับ และตอนนี้ถึงแม้ผมจะ80แล้วแต่ผมก็ยังตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือพวกท่านทั้งหลาย มาดูแลอยู่นะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยดร.ปกรณ์เนี่ยเป็นคนที่ผม ส่งไปเรียนปริญญาเอกที่ประเทศอเมริกาที่มหาวิทยาลัยเปอร์ดูนะครับ แล้วก็เห็นว่าคนนี้มีหน่วยก้านดี และเป็นคนตั้งใจดี เป็นคนมีความ เมตตากรุณา เป็นคนดีมาก ก็เลยเชียร์เขามาตลอดนะ แล้วโชคดีที่ท่านได้มาเป็นผู้อำนวยการ ของ GISTDA ในปัจจุบันก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ดร.ปกรณ์จะพาองค์กรนี้ยิ่งไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านดร.สุวิทย์วิบูลย์เศรษฐ์เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับโอวาทที่ท่านให้ จากที่พวกเราได้ยินกันมาครับจากรุ่นสู่รุ่น มันจะเกิดความยั่งยืนนะครับงานในวันนี้ ก็สิ้นสุดณเวลานี้ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับในนามของ GISTDA และในนามของบมก.เช่นเดียวกันนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนในความสำเร็จในงานวันนี้นะครับขอบคุณครับ